ผีป่าผีเขา ยายหวานแห่งดอยผาหล่ม ม่อนขับรถตู้สีแดงเลียบไปตามถนนหิน ทางคดเคี้ยวขึ้นดอยผาหล่ม หน้าฝนที่ผ่านมาทำให้ถนนลื่นและเปียกชื้น เขาต้องการหลบหนีจากความวุ่นวายในกรุงเทพ หลังจากเลิกกับแฟนและลาออกจากงาน ที่นี่ควรจะเงียบดีนะ ม่อนพึมพำกับตัวเองขณะมองดูหมอกขาวที่ปกคลุมยอดเขา เขาจอดรถหน้าบ้านไม้เก่าที่เช่ามาจากเจ้าของท้องถิ่น บ้านหลังเล็กๆ ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตร รอบๆ ล้วนมีแต่ป่าไผ่และต้นไม้ใหญ่ เสียงน้ำไหลจากลำห้วยใกล้ๆดังเบาๆ วันแรกที่มาถึงม่อนรู้สึกโล่งใจมาก อากาศเย็นสบาย วิวภูเขาสวยงาม แต่ที่สำคัญคือความเงียบสงบที่เขาต้องการ วันที่สองในตอนเย็น ขณะที่เขากำลังนั่งดื่มกาแฟหน้าบ้าน ก็มีเสียงใครเรียก หลานจ๋า หิวแล้วไหม มากินข้าวเย็นกับยายสิ ม่อนหันไปมอง เห็นหญิงแก่ผมหงอกใส่ผ้าซิ่นสีน้ำเงิน ยืนอยู่ที่ขอบป่า เธอส่ายมือให้เขาอย่างเป็นมิตร อ๋อ ครับ ม่อนลุกขึ้นตามไป ใจคิดว่าคงเป็นเพื่อนบ้าน หญิงแก่พาเขาเดินทางป่าเข้าไปประมาณร้อยเมตร ถึงที่แห่งหนึ่งที่มีเพิงไผ่เล็กๆ อยู่ริมลำห้วย นี่บ้านยาย หลานนั่งก่อนนะ ยายจะไปใส่ข้าว ม่อนนั่งลงบนสาดไผ่ มองรอบๆ บรรยากาศดีมาก เสียงน้ำไหลใส ลมเย็นพัดเบาๆ ภายในเพิงมีเครื่องครัวเก่าๆ และโต๊ะไม้เล็กๆ วางอยู่ ยายชื่อหวาน หลานชื่ออะไรจ๊ะ ผมชื่อม่อนครับยาย ชื่อเพราะเนอะ มาจากไหนล่ะ จากกรุงเทพครับ มาพักใจ ยายหวานหัวเราะ มาถูกที่ละ ที่นี่เงียบดี อากาศดี คนดี เธอเสิร์ฟข้าวเหนียว ไก่ป่าย่าง และผักป่าต่างๆ อาหารอร่อยมาก ม่อนกินจนหมดจาน อร่อยมากเลยครับยาย ขอบคุณมากเลยครับ ใจดีเนอะหลาน พรุ่งนี้มากินข้าวเย็นกับยายอีกนะ ม่อนเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ ไม่คิดว่าจะได้เจอคนใจดีแบบนี้ วันต่อมายายหวานก็มาเรียกเขาอีก ครั้งนี้ทำแกงใส่ผักเขียว อร่อยไม่แพ้ครั้งก่อน พวกเขาคุยกันเรื่องป่าเขา เรื่องชีวิตในเมือง ยายหวานเป็นคนฟังที่ดี หลานเศร้าเรื่องอะไรหรือ ดูซึมซึมหน่อย ม่อนบอกเรื่องที่เพิ่งเลิกกับแฟน เรื่องความเครียดจากงาน ช่างมันเถอะหลาน คนเราต้องรู้จักปล่อยวาง บางทีสิ่งดีๆ มันต้องใช้เวลา คำพูดของยายหวานทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ผ่านไปเกือบสัปดาห์ ม่อนกับยายหวานกลายเป็นเพื่อนกันแล้ว เขามาทานข้าวกับเธอทุกเย็น บางครั้งช่วยเก็บผักป่า บางครั้งนั่งคุยกันจนดึก ยายอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอครับ เหงาอะไร มีลูกหลานในป่าเขามาเยี่ยมตลอด ยายหวานหัวเราะ แต่หลานม่อนเป็นคนแรกที่มานั่งทานข้าวกับยายนานนานเนี่ยแหละ วันหนึ่ง ม่อนตัดสินใจเดินไปหมู่บ้านเพื่อซื้อของใช้ ระหว่างทางเจอลุงตา ชายแก่ท้องถิ่นที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน หลานคนที่ไหนล่ะ ลุงตาถาม ผมชื่อม่อนครับ มาพักที่บ้านไม้ใกล้ลำห้วยครับ อ๋อ บ้านของนายคำ นักท่องเที่ยวสินะ อยู่ได้กี่วันแล้วล่ะ สัปดาห์กว่าแล้วครับ ที่นี่ดีมาก คนใจดี มียายหวานคอยดูแลอีก ใบหน้าของลุงตาเปลี่ยนไป ยายหวาน หลานว่าอะไรนะ ยายหวานครับ อยู่ในป่า มีเพิงไผ่ริมลำห้วย ใจดีมาก ทำอาหารให้ทุกวัน ลุงตาจ้องม่อนนิ่งๆ แล้วถอนหายใจยาว หลาน ยายหวานน่ะตายไปแล้ว สิบกว่าปีแล้วนะ อะไรนะครับ ม่อนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ยายหวาน คือนางหวาน ตายในป่าใกล้ลำห้วยนั่นแหละ ตกห้วยตายตอนฝนตก เราเลยนำศพแกใส่โรงไปไว้ที่วัด แต่พอคืนต่อมาทั้งโรงศพกลับหายไป จนตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ ลุงตาพูดเบาๆ แต่ แต่ผมเจอเธอจริงๆนะครับ กินข้าวด้วยกันทุกวัน ลุงตาส่ายหัว ผีป่าผีเขาตรงนั้นเยอะหลาน บางคนอาจจะเห็น บางทีเพราะหลานอ้างว้างใจ ยายหวานเลยมาปลอบโยน ม่อนขับรถกลับบ้านด้วยใจสั่นสะเทือน ตลอดทางคิดถึงรอยยิ้มอบอุ่นของยายหวาน เสียงหัวเราะใส คำพูดดีๆของเธอ เย็นนั้นเขานั่งรอหน้าบ้าน แต่ไม่มีเสียงเรียก ยายหวาน เขาตะโกนเรียก ยายหวานไม่มีใครตอบ ม่อนเดินเข้าป่าไปที่เพิงไผ่ด้วยแสงไฟฉาย เมื่อไปถึงเขาตกใจมาก ที่นั่นไม่มีเพิงไผ่ ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเครื่องครัว มีแต่โลงศพไม้เก่าๆ นอนเฉียงอยู่ใต้ต้นไผ่ใหญ่ โลงสึกกร่อน ฝาผุพัง และบนก้อนหินใกล้ๆ มีจานข้าวเก่าๆ ใส่ข้าวเหนียว ไก่ย่าง ผักป่า วางอยู่เปียกปอน ม่อนนั่งลงข้างโลงศพ น้ำตาไหล ยายหวาน ทำไมไม่บอกว่าเป็นผีล่ะครับ ลมในป่าพัดเซาๆ เสียงใบไผ่เสียดสีกันดังเศร้าๆ ม่อนนั่งอยู่ที่นั่นจนใกล้เที่ยงคืน ยายหวาน ผมขอบคุณที่ดูแลผมนะครับ เขาพูดกับโลงศพ ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้ว ผมจะกลับกรุงเทพแล้วเริ่มต้นใหม่ ลมหยุดพัด ป่าเงียบสนิท ผมจะไม่ลืมยายนะครับ ไม่ลืมคำสอนของยาย เรื่องการปล่อยวาง เรื่องความใจดี เขาวางดอกไม้ป่าที่เก็บมาข้างโลงศพ แล้วเดินกลับบ้าน เช้าวันต่อมาก่อนจะเก็บของขึ้นรถ ม่อนเดินไปที่ป่าอีกครั้ง เขาเอาข้าวกล่องที่ซื้อมาจากตลาดไปวางข้างโลงศพ ยายหวานวันนี้ผมจะกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่สอนผมเรื่องการรับรู้ความเศร้า การปล่อยวาง และความใจดีที่ไม่หวังผลตอบแทน ขณะที่เขากำลังจะเดินออกจากป่า ลมพัดเบาๆ ใบไผ่เสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงใครกำลังพูด เดินทางปลอดภัยนะ หลานจ๋า ม่อนหันกลับไป แต่ไม่เห็นใคร มีแต่โลงศพเก่าๆ กับดอกไม้ที่เขาวางไว้ เขายิ้มเศร้าๆ ว่ายไปที่ทิศของโลงศพอยู่ แล้วเดินออกจากป่า ระหว่างขับรถลงดอย ม่อนคิดถึงสิ่งที่ยายหวานสอนเขา ไม่ใช่แค่เรื่องการปล่อยวางความเศร้า แต่เป็นเรื่องการให้ การดูแลคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้ยายหวานจะเป็นผี แต่เธอยังคงใจดี ยังคอยดูแลคนที่เศร้าหมอง คนที่หลงทาง แม้จะไม่ได้รับอะไรตอบแทน นอกจากการที่คนเหล่านั้นจะมีความสุข อาจจะนี่แหละคือเหตุผลที่เธอยังไม่ไปไหน ม่อนคิด เพราะยังมีคนที่ต้องการความอบอุ่น เมื่อกลับถึงกรุงเทพ ม่อนเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยมุมมองที่แตกต่าง เขาหางานทำ แต่ครั้งนี้เขาเลือกงานที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น เขาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านมากขึ้น ช่วยเหลือคนแปลกหน้าที่ดูเศร้าหมอง และทุกครั้งที่ทำสิ่งดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เขาจะนึกถึงยายหวานที่ยังคงใจดีแม้จะเป็นผีแล้ว บางคืนที่คิดถึงเธอมาก ม่อนจะจุดธูปแล้วพึมพำ ยายหวานหวังว่าจะมีคนไปทานข้าวกับยายอีกนะครับ และหวังว่าสักวันหนึ่ง ยายจะปล่อยวางได้เหมือนที่สอนผม ลมที่พัดผ่านหน้าต่างในคืนนั้น เศร้าๆแต่อบอุ่น เหมือนมีใครมาลูบหัวเบาๆ แม้จะไม่เคยได้เจอยายหวานอีก แต่ม่อนรู้ว่าบทเรียนจากเธอจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ว่าความใจดีนั้นไม่มีขอบเขต ไม่มีกำหนดเวลา และไม่ต้องการสิ่งตอบแทน และบางทีการปล่อยวางที่แท้จริง คือการเรียนรู้ที่จะให้รักโดยไม่เกาะติด ให้ความอบอุ่นโดยไม่หวังผลกลับ เหมือนอย่างที่ยายหวานทำให้เขาตลอดเวลาที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน ความใจดีไม่มีขอบเขตและไม่จำกัดด้วยสภาพของชีวิตหรือความตาย แม้ยายหวานจะเป็นผีแล้ว แต่เธอยังคงมีจิตใจที่อบอุ่นและเอาใจใส่คนที่มาพบเธอ แสดงให้เห็นว่าการทำดีเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่ใช่เรื่องของร่างกายหรือสถานะ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหรือไม่สนใจ แต่หมายถึงการยอมรับและก้าวต่อไปอย่างมีสติ ม่อนเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเศร้าจากการเลิกรากับแฟนและปัญหาในงาน โดยไม่ใช่การหนีหรือปฏิเสธ แต่เป็นการรับรู้และก้าวข้ามไป การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือรูปแบบของความรักที่แท้จริง ยายหวานทำอาหารให้ม่อนและดูแลเขาโดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน เพียงแค่เห็นเขามีความสุขก็เพียงพอแล้ว บางครั้งการเจ็บปวดและความสูญเสียกลับเป็นครูที่ดีที่สุด ม่อนต้องผ่านความเศร้าและการค้นพบความจริงที่น่าตกใจ แต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ความจริงบางอย่างไม่สำคัญเท่ากับผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่สำคัญว่ายายหวานจะเป็นคนหรือผี สิ่งที่สำคัญคือบทเรียนและความอบอุ่นที่เธอให้กับม่อน การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาจิตใจของตัวเอง เมื่อม่อนเริ่มช่วยเหลือคนอื่น เขากลับพบว่าตัวเองมีความสุขและความหมายในชีวิตมากขึ้น ความตายไม่ใช่จุดจบของความรัก ความห่วงใย และความใจดี ยายหวานแม้จะตายไปแล้ว แต่ความรักและความใส่ใจที่เธอมีต่อผู้อื่นยังคงดำเนินต่อไป